โจทย์ข้อต่อไปครับเขาบอกว่าน้ำแข็งอ่ะความหนาแน่น 920 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลอยในน้ำซึ่งมีความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเขาให้หาว่าน้ำแข็งนะครับจมน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้จะเห็นได้ว่ามันคล้ายกับข้อที่แล้วมากเลยซึ่งถ้าพี่ไทเซนข้อนี้ก็ตอบได้เลยใช่ป่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทำวิธีทำจริงๆให้ดูก่อน น้ำแข็ง ลอยน้ำได้พอดีแสดงว่า น้ำแข็งเนี่ย มันลอยอยู่ในน้ำได้พอดีแสดงว่า แรงขึ้นต้องเท่ากับแรงลงใช่ไหมครับมันลอยอยู่นิ่งๆนิ่งแสดงว่ามันสมดุลสมดุลปุ๊บ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นมีอะไรครับมี B แรงลงอะไรมีอะไรครับมี mg B เท่ากับโลของของเหลว V ที่จมคูณกับ G M คือ มวลของวัตถุก็เท่ากับโลของวัตถุ V ของวัตถุ เราก็คูณด้วย G G ก็ตัด G แทนค่าโลของของเหลวของเหลวชนิดนี้คือ น้ำใช่ไหมครับก็คือ 1,000 V ที่จมอะครับ ก็จมกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ให้พี่เป็นให้เป็น x เปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะโลวัตถุก็เป็น เท่าไหร่ครับเป็น น้ำแข็งใช่ไหมวัตถุในที่นี้คือ น้ำแข็งซึ่งมีความหนาแน่น 920 V ของวัตถุ ปริมาตรของวัตถุทั้งก้อนก็ต้องเป็น 100% ใช่ไหมครับ ดังนั้นตัด ออกมาครับเปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์ทิ้งซะ 1,000 0 0 0 0 0 ตัด 0 ดังนั้น x เท่ากับ 92 แสดงว่าข้อนี้ครับจมน้ำ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ x เปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะครับก็เท่ากับ 92% นั่นเอง ข้อนี้ตอบ 92% ข้อนี้ เราอาจจะใช้วิธีการคิด แบบมองโจทย์ก็ได้ มองโจทย์ ถ้าของเหลว ถ้าวัตถุเนี่ยครับ ความหนาแน่น 100% 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะจม 100% พอดีใช่ป่ะครับเพราะว่าเราเอาไป จุ่มในน้ำใช่ป่ะ ดังนั้น ถ้าวัตถุเนี่ย ความหนาแน่น 100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มันก็จะจมแค่ 10% ใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่าวัตถุ ความหนาแน่น 920 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนั้นมันก็ต้องจม 92% ถ้าใช้เซนส์ กระบวนการทั้งหมดนี้สามารถคิดในใจได้ ข้อนี้เขาให้หาเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ เราก็ได้เปอร์เซ็นต์มาแล้วว่าข้อนี้ตอบ 92% เป็นคำตอบสุดท้าย ข้อนี้อ่านโจทย์ก่อนครับ อ่านโจทย์เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้าง จะเห็นได้ว่าเราคิดตรงๆก็ได้ คือตั้งสมการหรือไม่ก็อาจจะคิดในใจก็ได้ ซึ่งคำตอบก็ได้เท่ากันคือ 92% โอเคครับ